พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก หนังสือมัคคาบีเล่าถึงแบบอย่างผู้มีความเชื่อต่อไป โดยวันนี้เป็นเรื่องราวของความซื่อสัตย์ต่อความเชื่อ โดยมีพี่น้องทั้งเจ็ดพร้อมด้วยมารดาที่ยอมสละชีวิต แทนการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดตามพระบัญญัติ พวกเขาถูกบังคับจากกษัตริย์อันทิโอคัสด้วยการทรมานต่อหน้ามารดา แต่มารดาของเขามีความอดทนและกล้าหาญ เพราะนางมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า นางมีความคิดสูงส่งอย่างยิ่ง และเตือนใจบุตรแต่ละคนให้คิดถึงเพียงพระเจ้า ด้วยคำพูดที่น่าจดจำสำหรับเรา นางกล่าวกับบรรดาบุตรทุกคนของนางว่า นางไม่รู้ว่าลูกๆนั้นเกิดมาในครรภ์เมื่อใด และนางไม่ใช่เป็นผู้ประทานลมหายใจแห่งชีวิตให้พวกเขา แต่เป็นพระเจ้าที่ทรงเป็นจุดกำเนิดของพวกเขา นางจึงมั่นใจว่าพระเจ้าองค์เดียวกัน จะประทานลมหายใจและชีวิตคืนให้เขาทุกคน ดังนั้นขอให้พวกเขาจงมั่นคงในพระบัญญัติของพระเจ้า แต่กษัตริย์ไม่เข้าใจในสิ่งที่นางพูด จึงคิดว่าเป็นการเยาะเย้ย และกษัตริย์ได้ลงโทษบรรดาบุตร จนถึงคนสุดท้าย กษัตริย์จึงเปลี่ยนวิธีกับเขาด้วยการหลอกล่อด้วยความร่ำรวย ความสุข ยศศักดิ์ และตำแหน่ง หากพวกเขาละทิ้งความเชื่อ กษัตริย์ทรงให้มารดาบอกลูก แต่สิ่งที่มารดาทำคือ การให้ลูกมองดูสวรรค์และแผ่นดิน ไม่ต้องกลัวเพชฌฆาต แต่จงพิสูจน์ตัวเองเหมือนพี่ๆที่ยอมรับความตาย เพราะด้วยพระเมตตาของพระเจ้า พวกเขาทั้งหมดจะกลับคืนมาในชีวิตหน้า ซึ่งลูกคนนี้ได้บอกกษัตริย์ไม่ต้องรอช้าในการจัดการชีวิตของเขา ที่ยืนยันจะเชื่อในพระบัญญัติพระเจ้า คริสตชนต้องพิจารณาเรื่องราวนี้ให้ลึกซึ้ง เพราะเรื่องนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนต้องวางใจในพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เลือกทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่ประทานแก่เรา และมีสายตาที่มองถึงพระอาณาจักรสวรรค์เสมอ ไม่ว่าจะต้องเผชิญความยากลำบากในชีวิตนี้เพียงใด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด